สนับสนุนโดยน้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย
เอาล่ะสำหรับช่วงนี้นะคะอย่างที่บอกกันไว้ค่ะ เราจะมีการโฟนอินพูดคุยนะคะกับหนึ่งสาวเซ็กซี่ค่ะ คุณกระต่ายแม็กซิมจริงๆแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งสาวที่มักจะมีประเด็นอะไรให้เราได้มาเมาส์กันบ่อยๆเหมือนกัน
อืม ใช่ล่าสุดนี่คือมีการเข้ามาป่วนซึ่งก็เป็นในไลน์
ค่ะ
ขอแลกรูป
อืม
รูปรูป
ของลับ
ให้พี่พูดแล้วกัน
<laughs> ของลับนะของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย คือประเด็นแล้วแล้วคือผู้หญิงนะที่มาขอนะไม่ใช่ผู้ชายนะจ๊ะ
เออ เออ
คือก็เลยไม่รู้ว่าไอ้เรื่องราวมันเกิดขึ้นได้ยังไงอยู่ดีๆมันแบบไปไปได้
อ่ะ
ไอ ดี ไลน์ของคุณกระต่ายมาได้ยังไง เราก็เลยต้องรีบโฟนอินไปเลยค่ะ เพราะได้ยินมาว่าปี๊ดแตกเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้คุณกระต่ายอยู่ในสายแล้วนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะกระต่าย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าท็อปกับกุ๊กไก่นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุ๊กไก่
สวัสดีค่ะ
โอเค
ไม่สวัสดีพี่ท็อปเนาะ <laughs> อ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่ากระต่ายเรื่องราวมันเป็นยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเริ่มต้นเนี่ยคือน้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาส่งข้อความมาหากระต่ายว่ายังไงคะ
ค่ะ อ๋อ ก็มีน้องเป็นทางรูปทางโปรไฟล์นะคะ ก็ดูเป็นเด็กอยู่เลยเนาะ แล้วก็ส่งมาแบบว่า ขอดูนมแล้วก็ขอสระอี
อ่า
แรงมาก
ค่ะ
ค่ะบอกว่ามามาแลกกันเลยดีกว่าไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบให้แลกรูปแบบเนี้ยค่ะ
นี่เราขึ้นไว้ให้บนหน้าจอด้วยนี่
นี่คือข้อความนะ
เรา
นี่คือข้อความที่บอกว่าดีค่ะ
ใช่
แลกรูป
ใช่ค่ะ
ตึกตึกสองอย่างกันไหมคะปั๊บเสร็จ
อืม
ใช่ค่ะ
กระต่ายตอบกลับไปสี่ห้าบรรทัดเลย <laughs> ตอบไปว่ายังไงบ้างอะคะ
ใช่ ก็แบบตกใจนิดนึงเพราะด้วยความที่เรายังเห็นว่าเป็นเด็กอยู่ยังแบบเรียนอยู่เลยอย่างเงี้ยนักเรียนอะไรเงี้ยมาส่งแบบนี้มันดูแรงไปเงี้ยค่ะเราก็เลยเตือนน้องสอนน้องนิดนึงว่าให้เรียนก่อนดีไหมคะประมาณนั้นก็อย่างที่พูดไปอะค่ะอยากให้
ค่ะ อืม
อืม
ตั้งใจเรียนเรียนให้จบก่อนเหมือนอย่างพี่เนี่ยจะถ่ายเซ็กซี่อะไรเงี้ยพี่จะโชว์พี่ก็ได้เงินมันเป็นงานใช่ไหมคะก็อยากให้น้องเนี่ยเรียนให้จบปริญญาอย่างน้อยปริญญาโทเหมือนพี่ก่อนแล้วค่อยมาเซ็กซี่ดีกว่าไหมคะ
อืม อ
อื มนี่คือบอกน้องไปแล้วพอจะทราบไหมคะว่าน้องเขาเนี่ยได้
มครับ
ไอ ดี ไลน์ของเรามาได้ยังไง
ใน Instagram จะเป็น ไอ ดี ไลน์ที่สำหรับติดต่องาน contact งานกับกระต่ายอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อคือก็คิดว่าน้องก็น่าจะได้มาจากใน
อืม
ไอ จี นั่นแหละถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็มีส่วนใหญ่ก็มีแบบแฟนคลับมาคุยถามนู่นถามนี่
แล้ว
แล้วก็มาให้กำลังใจกันมากกว่า นานๆจะเจอแบบแรงๆแบบนี้ <laughs> ตกใจมาก
แรงๆแปลกๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเห็นบอกว่าปริแตกเลยแล้วก็มี่การโพสต์ภาพขึ้นใน
ใช
ไอ จี ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมเห็นว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณกระต่ายนี่เป็นไอดอลของเขาเลยรู้สึกยังไงบ้างครับ
อืมน้องเขาแรงมากเลยค่ะถ้าคนอื่นเป็นแบบเห็นกระต่ายเป็นไอดอลมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่า
อืม
น้องคนนี้เขาแบบออกแนวแรงกว่ากระต่ายอีก
อืมเพราะ
<laughs> ก็เลยนั่นแหละต้องเตือนก็เลยอยากจะเตือนน้องเพราะเด็กสมัยนี้แรงๆเยอะนะคะแบบโอ้โหเราก็ตกใจเนาะเราก็แบบทำได้แค่เตือนแหละบอกว่าพี่ทำเพราะงาน
เออ เออ เออนะอ่ะงั้นแบบนี้เนี่ยอยากจะฝากอะไรให้ถึงเด็กๆหรือว่าหลายๆคนที่เขาเห็นคุณกระต่ายเป็นไอดอลบ้างว่าในการแบบในการแต่งตัวหรือว่าในการโพสต์ภาพอะไรแบบนี้มันควรจะมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงบ้างเงี้ยครับ
อืม ค่ะก็ฝากนิดนึงสำหรับแบบ นักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่เด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องๆก็อยากให้ตั้งใจเรียนก็อย่างที่บอกว่าอย่างน้อยอ่ะเรียนให้จบปริญญาโทเหมือนพี่ก็ยังดีนะคะอะไรเงี้ยก่อนที่พี่จะมาทำงานเนี่ยพี่ก็มีการศึกษาเนาะก็เรียนจบแล้วแล้วก็ สิ่งที่พี่ทำเนี่ยในด้านเซ็กซี่ของพี่เนี่ยมันเป็นงานนะคะพี่ไม่ได้มาโชว์พร่ำเพรื่อให้ใครดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วงานของพี่ก็ไม่ได้โชว์นมหรือว่าโชว์ ของลับของผู้หญิงอย่างที่น้องบอกอะค่ะพี่ไม่เคยโชว์ขนาดนั้นค่ะยังไงก็
อืม
อืม
ฝากเอ่อยังไงก็มีความเป็นผู้หญิงไทยนะกุลสตรีไทยอะค่ะก็อยากให้แต่งตัวให้รู้ตามกาลเทศะตามสถานที่ค่ะที่แต่งเซ็กซี่เพราะงานค่ะแต่ว่าที่เข้าวัดที่ก็แต่งตัวเรียบร้อย
ค่ะ อืมอ่ะก็ให้แต่งตัวแบบว่าถูกกาลเทศะนะเรียกว่าค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะคะกับข้อความที่น้องเขาส่งเข้ามาแล้วเคยเจอเหตุการณ์แรงๆแบบนี้บ่อยไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เคยเจอค่ะแต่ว่าถ้าถ้าเป็นเอ่อโรคจิตเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันไม่แปลกเราก็ด่ากลับไปได้เต็มที่แต่ว่าอันนี้เรารู้สึกสะเทือนใจนิดนึงที่แบบดูน้องเขาก็ยังเป็นนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเห็นข้อความแรงๆของนักเรียนสมัยนี้เยอะนอกจากแบบนี้ก็ยังเห็นแบบเหมือนคุยกับแฟนอย่างเปิดเผยเหมือนมีเพศสัมพันธ์คุยแบบมีเพศสัมพันธ์กับแฟนอย่างเปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากเตือน
อืม
อืม
นิดนึงว่าเออยังเด็กอยู่ก็อยากให้ตั้งใจเรียนกันก่อนดีกว่าไหมคะเรียนให้จบก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมแล้ว
เด็กๆสมัยนี้แรง
ใช่ใช่แล้วสำหรับกรณีคลิปหลุดนี่คุณกระต่ายเห็นหรือยังครับ
ใช่
ที่เป็นคลิปแบบว่าเหมือนอาบน้ำอะค่ะ
คลิปอาบน้ำอ๋อ
ใช่ที่หลุดออกมาตอนนี้
มันไม่ใช่คลิปหลุดหรอกค่ะจริงๆแล้วมันเป็นเอ่อสินค้าตัวหนึ่งมาจ้างกระต่ายรีวิวอะค่ะ
อ๋
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะมาจ้างรีวิวสินค้าแต่ว่าภาพที่ออกไปคือเป็นภาพของพี่สาวกระต่ายเป็นคนถ่ายถ่าย
อ
อืม
เองแล้วก็ส่งไปให้ทางต้นทางสินค้าที่เขาจ้างอะค่ะ
อ
อื
ื
ม
มเพราะฉะนั้นก็เลย
ก็ไม่มีใครเห็นนอกจากพี่สาวเป็นตากล้อง
ก็ สำหรับอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ใช่คลิปหลุดเนาะเป็นคลิปที่ตั้งใจในการแบบรีวิวสินค้าต่างๆนานาของคุณกระต่ายถูกไหม
อ่า
ใช่ค่ะ
คะ
อื
ทางสินค้าเขาก็ให้เขาเรียกอะไรให้หัวข้อมาบอกว่าขอแบบว่าโชว์ผิวโชว์เรือนร่างเหมือนอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม โอ
หนูก็เลยบอกว่า
อืม
้
งั้นขอเป็นพี่สาวหนูถ่ายดีกว่าเพราะว่ามันออกแนวเซ็กซี่ไปคนที่
อืม
อืม
ได้เห็นก็เป็นคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ก็
อ่ะโอเคก็
ก็เลยเป็นการรีวิวสินค้า
ค่อนข้างเซ็กซี่เลยทีเดียว
เคลียร์ประเด็นไปนะจ๊ะไม่ได้คลิปหลุดนะจ๊ะตั้งใจ
เอออ่ะโอเค
แล้วจุดสำคัญก็คือไม่ได้ไม่ได้เห็นอยู่แล้วไงคะเราเห็น
อ่ะ
เออ
ให้เห็นเท่าที่เราสามารถเห็นได้แต่ว่าส่วนสำคัญของผู้หญิงเราไม่สามารถได้เห็นได้
โอเคครับอ่ะกระต่ายครับสุดท้ายฝากผลงานหน่อยครับมีให้ติดตามด้านไหนบ้าง
ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากผลงานทางด้านละครด้วยนะคะ ยังไม่ on air แต่ว่าน่าจะ on air เร็วๆนี้ เรื่องรักแท้ของนายถึก แล้วก็เรื่องสัญญาเมื่อสายันค่ะ สองเรื่องสอง character ค่ะ นางเอกกับตัวร้ายค่ะ ยังไงก็ฝาก
อืม
อืม
ติดตามด้วยนะคะ
โอเค
โอเคขอบคุณกระต่ายมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆเช่นกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แหมเห็นคลิปอาบน้ำแบบนี้แล้วนึกถึงกิจกรรมเราเนาะ <laughs> แพรลอดส่งมาได้นะ
อืม เออเออเนอะน่าจะ น่าจะส่งมาให้เราเหมือนกันนะน่าจะได้ยอดไลค์อาจจะได้
เชื่อไหม
ไอโฟน หก นะครับกระต่ายครับ
เออ <laughs> โอเค โอเคขำๆได้อย่างที่บอกเองนะคะว่าเขาไม่ได้เป็นคลิปหลุดนะ ตั้งใจทำอืมเคลียร์กันไปนะจ๊ะ
เป็นงานเขา
แล้วก็เนี่ยเรื่องของการแบบส่งแชทต่างๆนานาเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะแรง ม
อืม
ี เรื่องราวแรงๆเกิดขึ้นในโลกโซเชียลเยอะค่ะ เอาไว้ยังไงนะคะเบาๆกันหน่อยละกันนะ
เออเป็นกรณีเตือนน้องๆด้วยละกันตอนนี้เบรกกันก่อนครู่นึงครับช่วงหน้ากลับมาเจอกับภารกิจซุปตากันต่อครับ
อืม